สวัสดีค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับครูมุกค่ะ ในแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ยังอยู่ในเรื่องของร้อยละนะคะ อ้าวเริ่มต้นกับการมาทำความรู้จักกับร้อยละกันเลยค่ะ ร้อยละนั้นนะคะ คือการที่แบ่งถูกแบ่งสิ่งของนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะคะ ถ้าเป็นรูปก็รูปนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนด้วยกัน เป็นการเทียบกับหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าพูดแล้วอาจจะงง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ รูปภาพนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนด้วยกัน อ่า จากนั้นส่วนที่ระบายสีเป็นกี่ส่วน เดี๋ยวเรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ หกสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละค่ะ เมื่ออยู่ในรูปของเศษส่วนโดยมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้ ตัวเลขที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ สามารถที่จะนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลย ดังเช่นโจทย์ข้อนี้ค่ะ สามารถเขียนเศษหกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยได้ว่าร้อยละหกสิบห้านะคะ ร้อยละหกสิบห้า หรือหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นเศษ สามสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย อ่า เขียนเป็นร้อยละค่ะ ก็ได้ว่าร้อยละ สามสิบเจ็ด เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ว่า สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ อ่า เรียบร้อย ต่อค่ะ ให้ระบายสีในตารางร้อย เพื่อแสดงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่คือตารางร้อยนะคะ ร้อยละหนึ่งค่ะ แสดงว่ามันคือถูกระบายสีไปหนึ่งส่วนในหนึ่งร้อยส่วน เราก็จัดการระบายสีไปเลย ร้อยละยี่สิบแปดค่ะ แสดงว่ามันก็คือ ยี่สิบแปด ระบายสีไป ยี่สิบแปด ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ สิบ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบแปด ค่ะ ตรงนี้เลย ยี่สิบแปด อ่า ข้อที่สามค่ะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถูกระบายสีไป เจ็ดสิบสอง ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะ หนึ่ง สอง อ่ะ ตรงนี้นะคะ ระบายไป เจ็ดสิบสอง ช่องด้วยกัน ต่อไปค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือระบายหมดเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อ่า ทั้งหมดนะคะ เต็มช่องพอดี อ่า เต็มช่องพอดี เต็มช่องพอดีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ระบายสีไปเลยนะคะ อ่า เด็กๆจะต้องระบายสีให้สวยกว่าครูมุกนะคะ อ่า อันนี้ครูมุกระบายไม่สวย เด็กๆต้องทำให้สวยกว่าครูมุก ห้าเท่าเลยนะคะ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อสาม เขียนแสดง เอ่อ เขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละยี่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง เศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละแปดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม เศษหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละหกสิบสี่หรือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่ เศษสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อห้า เศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละสามสิบห้าหรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อหก เศษเจ็ดสิบสองส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสองหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อเจ็ด เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อแปด เศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละสิบแปดหรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อเก้า เศษสามส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละสามหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ข้อสิบ เศษเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อที่สี่อ่าให้เขียนในรูปของเศษส่วนค่ะ เขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปของเศษส่วนนะ นั่นก็คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นี่จะเขียนในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย ข้อที่หนึ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากับ เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อย ข้อสอง แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากับเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย ข้อสาม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเศษห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อสี่ หกเปอร์เซ็นต์เท่ากับเศษหกส่วนหนึ่งร้อย ข้อห้า เศษเจ็ดสิบ ข้อห้า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเศษเจ็ดสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อหก ร้อยละแปดสิบห้าเท่ากับเศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อเจ็ดร้อยละสามสิบเจ็ดเท่ากับเศษสามสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ข้อแปดร้อยละสองเท่ากับเศษสองส่วนหนึ่งร้อย ข้อเก้าร้อยละยี่สิบเอ็ดเท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อย ข้อสิบร้อยละเก้าสิบห้าเท่ากับเศษเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยอ่ะโอเคค่ะ จบลงไปสำหรับแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นะคะอ่ะถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ครูมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ